ทรัพย์ NPL เนี่ยมันจะมีอยู่ 2 แบบนะคะ 1 คือเราต้องไปประมูลถูกต้องไหม2 คือเป็นไงคะ เราซื้อกับลูกหนี้ การไปประมูลตรงเนี้ยถ้าเทียบกับการซื้อกับลูกหนี้ คุณว่าแบบไหนได้ต่ำกว่าราคาตลาดมากกว่ากันคะ พิมพ์มาในคอมเมนต์หน่อยค่ะ ถูกต้องไหมซื้อกับลูกหนี้ถูกต้องไหมคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าการซื้อกับลูกหนี้เนี่ย ลูกหนี้ยังเป็นกรรมสิทธิ์อยู่ถูกต้องไหมและลูกหนี้เนี่ยสามารถต่อรองนะคะ ขอลดดอกเบี้ยได้ค่ะ แต่ถ้าวันนี้คุณไปประมูล คุณไม่ได้ซื้อกับลูกหนี้นะคะ แต่คุณกำลังไปแข่งกับใครบ้างคะ 1 ค่ะ ธนาคาร 2 อะไรคะ คนที่ต้องการทรัพย์นี้อีกมากมายมหาศาล ถ้าทรัพย์นี้อยู่ในทำเลเกรด A ถูกต้องไหมอันที่ 3 ค่ะ ตัวของลูกหนี้เองอาจจะส่งคนมาคัดค้านราคาหรือประมูลแข่งก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไปประมูล คุณจะเจอกับคู่แข่งมหาศาลเลยค่ะ โดยเฉพาะถ้าทรัพย์นี้เนี่ยมันเป็นทรัพย์ทำเลเกรด A ดังนั้นเนี่ยเผลอๆนะคะ การไปประมูลค่ะ มันอาจจะทำให้คุณได้สูงกว่าตลาดด้วยค่ะ เหมือนเคสครูส้มไงคะจำได้ไหมคะ ที่ครูส้มไปประมูลนะคะ ราคาตอนนั้นนะคะ ราคาตลาดเนี่ยนะคะ ไม่เกิน 750,000 แต่ครูส้มประมูลไป 1.5 ล้านค่ะทุกคน หลังจากนั้นครูส้มแทบไม่ได้ไปประมูลทรัพย์บังคับคดีอีกเลยค่ะ หลังจากที่ได้ทรัพย์บังคับคดีเป็นครูครั้งนั้นแต่ว่ามันไม่ใช่ไม่มีนะ การประมูลสามารถได้ต่ำกว่าราคาตลาดได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม มันมีคนมาแข่งกับคุณ คุณอาจจะได้สูงกว่าราคาตลาดได้นะคะ ต้องระวัง เพราะฉะนั้นคุณต้องมีความรู้ในเรื่องของราคาประเมินค่ะ คุณต้องวิเคราะห์ได้ตั้งแต่ก่อนคุณซื้อทรัพย์เลยนะคะ ว่าทรัพย์เนี่ยมันราคาตลาดได้เท่าไหร่ ถ้าคุณมีความรู้ตรงนี้ คุณจะรู้เลยว่าเวลาคุณไปประมูล คุณก็ต้องประมูลไม่ให้มันเกินราคาที่คุณตั้งไว้ แต่ห้ามไปประมูลแบบไม่มีความรู้แบบครูส้ม เพราะแบบนั้นโอกาสเสี่ยงสูงมากเลยค่ะ ที่คุณจะประมูลสูงกว่าราคาตลาด และถ้าคุณไม่ได้มี mindset ที่แข็งแกร่งพอ และถ้าคุณไม่ได้ fight กับมันพอนะคะ โอกาสที่คุณจะสำเร็จน้อยมากเลยค่ะ เพราะคุณติดกระดุมเม็ดแรกผิดตั้งแต่ตอนแรก คุณรู้ไหมคะ ว่าครูส้มสอนนะคะ การประเมินราคาตลาดอย่างละเอียดมากค่ะ ในคลาส REMC เพราะฉะนั้นนะคะ นักเรียนครูส้มที่อยู่ใน REMC เขารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเวลาทรัพย์ที่เขาจะไปประมูลเนี่ยราคาตลาดมันเท่าไหร่ค่ะ ถามต่อเลยนะคะ ที่คุณไปประมูลแล้วคุณรู้ราคาตลาด คุณประมูลได้ต่ำกว่าราคาตลาดกี่เปอร์เซ็นต์คะพิมพ์มาในคอมเมนต์ให้ครูส้มหน่อยค่ะ ทีนี้เราจะไปต่อแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะทุกคน เราจะเริ่มมาคีย์ของอะไรคะ เราจะไม่ไปประมูลแล้วใช่ปะแต่เราจะซื้อกับลูกหนี้แทนค่ะ คีย์สำคัญคืออะไรคะ จะต้องให้ลูกหนี้เป็นคนเช็คยอดหนี้กับธนาคารที่เขาติดจำนองอยู่ค่ะ เราเช็คไม่ได้นะ เป็นความลับของลูกค้าค่ะ ยอดหนี้ค่ะ ครูส้มจะมาที่ยอดหนี้แล้วนะ มันจะมี2ส่วนนะทุกคน เงินต้นกับดอกเบี้ยค่ะ ปกติแล้วส่วนไหนที่สามารถขอลดได้ง่ายที่สุดคะ เงินต้นหรือดอกเบี้ย ใช่ค่ะทุกคน ตัวดอกเบี้ยนะคะ ตัวนี้ค่ะ สามารถต่อรองได้นะคะ ล่าสุดนักเรียนใน REMC ของครูส้มค่ะ ต่อจากดอกเบี้ยนะคะ 900,000 ค่ะเหลือ 90,000 ค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าทรัพย์ NPL เนี่ยธนาคารกลัวที่สุดแล้วนะคะ กลัวมากๆเลย เพราะว่าเขาไม่อยากให้มันเป็นหนี้เสียค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นทรัพย์ NPL เขาจะพยายามตัดออกไปจากพอร์ตให้ได้มากที่สุดค่ะ ถ้าคุณสามารถให้ลูกหนี้ต่อรองกับธนาคารได้ คุณจะสามารถลดดอกเบี้ยได้สูงมากๆเลย มันต่างกันแค่รู้กับไม่รู้ค่ะ และถ้าคุณมีความรู้นะคะครูส้มบอกเลยค่ะว่าแค่ทรัพย์เดียวค่ะ คุณสามารถนะคะมีกำไรมากกว่าค่าคอร์สที่คุณจ่ายมาเนี่ยมากกว่า 10 เท่าค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะทุกคนเราสามารถนะคะต่อรองดอกเบี้ยเนี่ยขึ้นอยู่กับกลยุทธ์การต่อรองอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ถ้าแบบ advance ค่ะ มันสามารถขึ้นไปจนถึงการต่อรองเงินต้นได้ด้วยนะคะ ซึ่งครูส้มทำมาแล้ว 2-3 เคสค่ะ ได้ต่ำกว่าราคาตลาดประมาณ 66-70% เลยทีเดียวค่ะ วันนี้ครูส้มเปิดโลกให้กับทุกคนเลยนะคะ มันชอบมีคนมาบ่นไงว่าเป็นไงนะ ครูส้มคะ คือแบบมันหาทรัพย์ต่ำกว่าราคาตลาดยากเหลือเกินค่ะ ยุคนี้หาง่ายมากเลยนะคะ เพราะเป็นไงคะ ตอนนี้คือ NPL เยอะมากค่ะทุกคน เป็นไง จุกไหม จุกกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วชอบไหมคะไลฟ์แบบนี้ ถ้าชอบช่วยพิมพ์มาหน่อยค่ะว่าชอบ